สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสามีเผยสิ่งที่หมอเมย์สั่งให้บอกทุกคนก่อนตายน้ำตาไหลท่านแสนดีจริงๆจากกรณีวันที่ 20 เมษายน 2562 เพจ เฟซบุ๊ก หมอเมย์สู้มะเร็งระยะสุดท้ายถูกโพสต์ข้อความโดยสามีของหมอเมย์โดยแจ้งข่าวให้ทราบว่าชีวิตเปรียบเสมือนการเดินทางจุดหมายหนึ่งในนั้นคือความตายแต่นั่นเป็นเพียงการเริ่มต้นใหม่วันนี้หมอเมย์ได้เดินทางไปสู่โลกใหม่ที่สว่างสดใส หลังจากผ่านวันและค่ำคืนอันยาวนานกว่า 4 เดือนด้วยกำลังใจอันแรงกล้าความหวังและความศรัทธาระยะของโรคมะเร็งกระเพาะอาหารที่แพร่กระจายอย่างมากอยู่ได้ไม่นานเกิน 1 เดือนในช่วงเวลาเหล่านั้นหมอเมย์ได้ให้มุมมองและความคิดเชิงบวกให้กำลังใจกับทุกคนที่พบเจอปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิตโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งให้มีความหวังรู้จักคุณค่าของชีวิตให้คุณค่าของทุกๆลมหายใจที่มีอยู่ส่วนคนที่อยู่ต่อยังคงต้องเดินทางและรับผิดชอบความรู้สึกตนเองต่อไปให้ได้ต้องเข้มแข็งให้มากๆคุณงามความดีที่หมอเมย์ได้ช่วยเหลือคนไข้มากมายความสดใสร่าเริงรอยยิ้มที่แสนพิเศษเป็นที่รักใคร่จากทุกๆคนที่พบเจอและรู้จักเสมอหลับให้สบายนะจ๊ะคนดีภรรยาสุดแสนวิเศษน้องเมย์ยังคงอยู่ในใจพี่ตั้มเสมอและครึ่งหนึ่งนั้นยังอยู่ในตัวอัญญาแอรอนตลอดไป เพราะทุกลมหายใจของฉันสำคัญเสมอหมอเมย์ล่าสุดสามีของหมอเมย์ได้โพสต์ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ได้เข้ามาให้กำลังใจคุณหมอเมย์ได้รับรู้ว่าทุกคนรักและห่วงใยเขาอย่างแน่นอนและหมอเมย์ท่านได้สั่งไว้ว่าให้ท่านทุกคนทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อสุขภาพที่ดีต้องรักตัวเองให้มากๆและยังฝากอีกว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้สามารถก้าวข้ามผ่านทุกอย่างได้อย่างมีสติทั้งหลายและอยู่ได้นานกว่าที่มีการบอกกันไว้ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ